บนปรด้วยดีใจได้ช่วยคนน้องๆนักเรียนนะคะไม่รู้ว่าเห็นหปล่าเดี๋ยวกลับมาค่อยมา 本当に。 เซนต์รีตาด่าด่าเริ่มด่ากันแล้วอู้นี่นะคะเซนต์ลีสโกฟอุกค่ะไปเยอะดูวันนี้โต้องทษค่ะดูสิวันนี้นะคะชอบมาเลี้ยงฉลองคนที่าชอบไปฝากงานที่โรงแรมแล้วชอบไลฟ์ฟัสนะคะก็คือโปรตเอร์โร์โปรตาเมนมินแฟน Jag ska göra klipp! Kommer inte! Jag ska lämna på min Youtube! Kolla, kolla Youtube! Oh my god Ja, den här! Pokis kompis. Jag kommer, om jag kan lämna på Youtube. problem. Jag har en Youtube-kanal. hemskickar. Okej, vi ska gå upp nu. Okej, okay, vi ska gå upp nu. Oj, vad fint! Hon är Jessica. Hon ska jobba med mig. Det var jättevarmt för att det har... Jag tror det har någonting att göra. Det är varmt. Det känns lite varmt. ชอตรีนะคะที่เราจะไปนั่งจริงๆอ่ะเรานั่งตรงร้านนี้ก่อนเนี่ยนะคะเยวทีนี้โอมันมีแดดออกมาเราก็เลยมานั่งตรงนี้ค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะชั้นสองคือแดดดีเพื่อนไปเดี๋ยวเรากลับไปกินยาห้นเส้นหมูสับกันเซ็บๆนะคะ เฮดอนทักซอมมีกอนนี้กไปนั่งไม่ได้นะคะเพราะว่าโต๊ะเต็มไม่เข้าใจว่าทำไมได้ให้เป็นน่งเพราะว่าโต๊ะไม่เต็มเลยจริงๆโอ้ย Super! Pippilura koppar ut. Oh my god! Jag ska ringa min man. Pippilura har kapat ut. bara Öppna, öppna, öppna! Hallå! till... Tack så mycket!